พระบรมราโชวาทด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนอนุบาลบางละมุง ตั้งอยู่เลขที่ 63 หมู่ 2 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชลบุรีเขต 3 โรงเรียนอนุบาลบางละมุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ บริบทของสถานศึกษา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก พื้นที่ EEC จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง โรงเรียนอนุบาลบางละมุง มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และเล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณภาพผู้เรียน มีการบริหารงานโดย นายพลทาวิน วัชรธรธำรง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง นางสาววราพรลวงสวัสดิ์และนางสาวนรีรัตน์ตลับเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง โรงเรียนอนุบาลบางละมุง ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยการขับเคลื่อนนวัตกรรม คนดีศรีบางละมุง มุ่งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้งระบบ ด้วยรูปแบบ มีดีโมเดล เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นให้มีการพัฒนาคุณภาพคนและสังคมไทย เป็นสังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ เพื่อให้สังคมสามารถก้าวทันกับยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ซึ่งในการจัดการศึกษาโดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ เพื่อนำผู้เรียนก้าวไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา คือการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยมีกระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. Plan ศึกษาหลักสูตรและยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล 2. Do วางแผน ออกแบบนวัตกรรม และการดำเนินกิจกรรม ตามรูปแบบ MEDE Model โดยมีขั้นตอนดังนี้ M. Mindset Excellence ทัศนคติที่ดีงามยอดเยี่ยม ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง คิดดี ทำดี พูดดี ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม มีความคิดและมุมมองที่เป็นบวก สร้างสรรค์ต่อสังคม และผู้คนรอบข้าง ทำให้สังคมมีความสงบสุข และสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ E. Engagement การมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เป็นปัจจัยนำไปสู่ผลสำเร็จที่มีประสิทธิภาพ มีบทบาทในกิจกรรม และมีความเป็นผู้นำ โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำทำความดี มีจิตอาสาต่อกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนักเรียน โรงเรียน และชุมชน D. Democracy รักประชาธิปไตย ผู้เรียนยอมรับและเอื้ออาทรต่อผู้อื่น มีความเข้าใจและเคารพในหลักการ และคุณค่าของระบอบประชาธิปไตย รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย E. Environment สิ่งแวดล้อม โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และการพัฒนาทักษะทางสังคม อีกทั้งยังมีบรรยากาศที่นักเรียนรู้สึกปลอดภัย และสบายใจเมื่ออยู่ในรั้วโรงเรียน E. Evaluation การประเมินผล การติดตามผลการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการทางสติปัญญา และทางด้านร่างกาย ความแตกต่างระหว่างบุคคล ของนักเรียนว่ามีความก้าวหน้า และพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครอบคลุม และเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงการเรียนการสอน 3. Check การกำกับติดตามประเมินผล Design and Development การออกแบบและการปฏิบัติทั้งระบบ การออกแบบและการพัฒนาการทำงานให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โดยการผสมผสานวิธีการต่างๆ และการใช้แนวทางที่สอดคล้องกับความต้องการ และความสามารถของนักเรียนอย่างเต็มที่ 4. Action พัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหา ซึ่งสามารถช่วยให้นักเรียนเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้ที่ยั่งยืน จากกระบวนการ MEDI Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ซึ่งการที่นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว และเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาทั้งด้านจิตใจและการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคง ในการพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพต่อไป ประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติงาน โดยใช้นวัตกรรม กระบวนการจัดการเรียนรู้ MEDI Model ประโยชน์ต่อผู้เรียน ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล ความหลากหลายทางวัฒนธรรมและค่านิยม ยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชน และความยุติธรรม ส่งผลให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี สู่การเป็นพลเมืองโลก ประโยชน์ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ส่งผลให้เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับผู้เรียนในด้านการประพฤติปฏิบัติตน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และมีความสามัคคีในหมู่คณะ ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริมและพัฒนา ทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ประโยชน์ต่อสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มีบทบาทในการสร้างคนดี มีจิตสำนึกที่ดีงาม และมีความสามารถในการดำเนินชีวิตและการทำงาน มีการพัฒนาสถานศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมทั้งระบบ เพื่อสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ ตระหนักต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาของท้องถิ่น มีความรู้ ความเข้าใจ อันเป็นผลจากกระบวนการเรียนรู้ และการลงมือปฏิบัติจริง และพร้อมที่จะเข้าไปมีบทบาท ในการป้องกัน ฟื้นฟู รักษา และใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน รวมถึงการจัดกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต โรงเรียนอนุบาลบางละมุง ขอน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ 10 ด้านการขับเคลื่อนการศึกษาของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ